สิมาล่วงความลับอยู่พื้นนี่พากันไปใส่ นี่อย่างความลับก็เบ้ามาบอกมา อย่ามาทำทาปิดบัง
อย่าพูดด้วยลูกพี่มึงบอกไม่มึง
เด้อค่ะป่ะสวัสดีค่ะ ช่องเมียเสี่ยปุ๊จ๊วดเดอะซีรีส์ค่ะลินกำลังจะไปตลาดค่ะ แล้วก็พกตะกร้าที่จับฉลาก บุญสังฆทานบ้านนาแก่ค่ะ จับฉลากได้ก็จะเอานี้ไปจ่ายตลาดแทนถุงพลาสติกนะคะ ลดโลกร้อน วันนี้ลินจะไปซื้อน้ำไมโจ ซื้อหมูสามสั้น ซื้อเห็ดซื้อบักบวบมะแกงค่ะ มะแกงน้ำไมโจลินอยากกิน <laughs> แล้วก็สิไปซื้อขนมมาค่ะ ตอนแรกว่าสิไปหาเองอะค่ะ ก็เลยโอ๊ย งามแล้วบ่ไปดอกมือเนี่ย ขออภัยเด้อค่ะเด้อ <laughs> ไปค่ะ ลินจะพาไปจ่ายตลาดนะคะ ไปเบิ่งว่าตลาดพิบูลเขามีอหย่างแน่ละกะกลับมาก็สิไปแกงหน่อไม้โจดสู้กันกินกับทีมงานนะคะนะไปค่ะไปค่ะ ของกินกระไรค่ะ ขนมเห็นไหมเนี่ย สามล้อนะคะ ใครจะไปจะมาก็นั่งสามล้อสบายๆ ตลาดที่นี่คนพลุกพล่านนะคะเด้อ เห็ดก็มีนะคะ ปลาทู เฮ้ยปลาทู
มีตัวใหญ่ๆเลย
ปลา
เป็นกระแส
ไปค่ะ เดินเข้าไปข้างในกันดีกว่า ไปค่ะนี่ โอ้เขียงเนื้อเขียงหมูค่ะเบิ้งค่ะ จ้าจ้าเอามาซื้อหมูซื้อเนื้อเด้อร้านนี้นะจ้า โอ้ยคือสวยของน้องค่ะ เนื้อค่ะตลาดสดบ้านเขา ขนมจีนนะคะ ขนมจีนน้ำยาโอ้ย ของร้ายค่ะ นี่อาหารทะเลอยู่ฝั่งนี้นะคะ ก็จะมีอาหารสดอาหารทะเลเดี๋ยวดินถ่ายให้ดู หมูยอกหมูยอค่ะหมูยออุบลนะคะเยอะแยะเลย
โอเคครับ
ค่ะ ลินจะพาไปหาหน่อไม้โจดนี่ค่ะ บักหอยมีกบมีปลาด้วยค่ะเด้อ นี่ค่ะโซนนี้เป็นโซนขาย อาหาร สด อาหารเป็นๆนะคะเป็นมายัง นี่ค่ะก็จะฝั่งนี้ก็จะขายรองเท้าเด้อค่ะเด้อฝั่งนี้ก็จะขายผัก มีแต่แบบต้มเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ไม่แบบสดไหนเนาะหลังจากที่ลิ้นไปตลาดแล้วเด้อค่ะเด้ออันสรุปหน่อไม้โจดอันบ่มี <laughs> หน่อไม้โจดดิบบ่มีเด้อค่ะเด้อลิ้นก็จะทำอ่อมเนื้อสูตรรสจรินนะคะ ผักลายค่ะผักเยอะเพราะว่าลิ้นกินแต่ผัก เนื้อกับซิมีน้อยเดียวเนื้อลิ้นกับซิจงไว้ให้เสียปุค่ะ ลิ้นกับซิเน้นผักนะคะเนาะเพราะว่าผักมื้อนี้เวลาถือนั่นแล้วมันยุบมาจะมาน้ำเดือดแล้วค่ะ น้ำเดือดแล้วลิ้นก็ตำพริกกระเทียม หอมแดงนะคะนะลิ้นเป็นคนมักเครื่องหลายๆพวกหอมแดงพวกกระเทียมลิ้นมักกินเอาใส่ลงเลยค่ะ ใส่ลงเลยนะคะ เฮ็ดแบบบ้านๆเขาค่ะธรรมดา นี่ค่ะ เราให้มันเดือดอีกจากน้อยนึงใส่เกลือน้อยนึงแล้วค่ะเด้อ ใส่เกลือด้วยนิดหน่อยนะคะเกลือเป็นเกลืออีสาน กินหอมแดงตำดังมาดีนะ <coughs> โอ๊ย <coughs> ก็ ขออนุญาตใส่มือเลยเด้อค่ะเด้อเอาเนื้อลงเลยค่ะ เนื้อมีซ้ำนี่ละยอมมากกินผัก เอาลงเลยนะคะจึ๊บ แบบบ้านๆเขานี่ค่ะผงชูรส <coughs> ผงชูรสค่ะ แล้วก็ น้ำปลาร้าค่ะใส่อันนี้ละ อันนี้ได้ทั้งยำทั้งตำแล้วก็ทั้งแกงนะคะนะน้ำปลาร้าดาวบ้านดอนรสชาติเข้มข้น แบบบ้านๆเขานะคะมาดาแบบบ้านๆเขา สะอาดมีอย.ด้วยค่ะเด้อมีอย.ถูกต้องนะคะใส่ลงไปแล้วนะคะ ใส่หลายบ่เหรอ ลองมังกรซ้ำนี่ก่อนนะคะเนาะ ซ้ำนี่บังกร ผู้ใดที่ซื้อก็ซื้อได้ค่ะเด้อขวดละ40 บาทถ้าขายยกแพ็คกันแพ็คละ450ติดต่อได้ทั้งเพจน้ำปลาร้าดาวบ้านดอนนะคะเด้อแล้วกับเบอร์โทรศัพท์ลิ้นนั่นจำไม่ได้ลิ้นซี่แปะไว้ให้ดอก อ่ะวันนี้ก็มาลงบะเขือค่ะเอาบะเขือลงก่อนผักที่ มันสุกยาก <laughs> เอาบะเขือค่ะบะเขือนี่พอดีน้องเขาเก็บมาให้ค่ะคนอยู่ในหมู่บ้านเพิ่นเก็บมาให้ มะเขือลงไปแล้วนะคะ นี่มะเขือเปราะ อ่ะค่ะเอาผักกาดลงเลยค่ะ เอาผักกาดลงเลยนะคะลิ้นชอบกินผัก ผักมันก็จะเยอะๆหน่อยนะคะ เอาใส่ซ้ำนี่ละมันที่หลายโพด หอมค่ะหอม หอมแล้วนะคะ ทีนี้ก็เอาบักถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวโรยสักหน่อยหนึ่งนะคะผักชีอันนี้ผักชีเนี่ยมันยุบด้วยค่ะเด้อ นี่เราใส่เบิดนี่แหละเพราะว่าลิ้นมากกิน
ใส่ไปให้หมดเลยผักอะ
จึ๊บ
อีตู
ผักอีตู่กับต้นหอมจ้า ข้าวคั่วนะคะใส่ลงไปด้วย
คนมัน คนให้มันแรงๆปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ อืม
ที่เป็นจะแซ่บที่เนี่ยเอา นี่แต่ผักถือใจแท้ ตรวจลงไปให้มันมีสีสันหน่อยนึงนะคะ เพราะปะเนี่ยปิดแล้วปะเนี่ย
ชิมมั่ง
โอ้ยคือหอมแท้เดี๋ยว <laughs> จ่าเมื่อกี้เนี่ย แซ่บแต่ว่าจืดไปหน่อยนึง
ต้มน้ำปลาร้าไปอีก
ขอน้ำปลาร้าอีกนิดนึงนะคะ ปลาร้าดาวบันดอนเด้อพี่น้อง อย่าลืมไปอุดหนุนเพิ่นแซ่บหลาย ทั้งแกงทั้งยำทั้งตำได้เบิด โอ้ย อ้าว กินไงซิม โอ้ยแซ่บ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 กินกันได้ที่เนี่ย กินเข่ากันเด้อค่ะตักใส่ถ้วยกัน มา กินกันดีกว่า เอาเนื้ออยู่ใส่เอา เดี๋ยวค่ะป่ะ มากินข้าวกันดีกว่า อ้อมเนื้อ เฮ็ดไว้แต่มือเว้นเผื่อว่าสิเอาให้สาธิตกินสาธิตก็ไปเลาะ นี่ทายทางพี่นี่เด้อค่ะจะไปอยู่ทางนู้น ทางนู้นทางไฟนั่นนะอ้าวสาธิต อาจารย์บุตรเด้อค่ะเด้อ
เถอะใส่
เอาถ้วยมาใส่เอาถ้วยมาใส่
มากันชิม
ขอบคุณเย่ดินนะครับ
เดี๋ยวเอาถ้วยมาใส่
เย่ดินคนสวยเลย
เออ อาจารย์มาใส่เนี่ยมาใส่เนี่ย
ขอบคุณมากครับ
มาใส่เนี่ย
มันเอาเงินไปใส่ค่านี้กล้วยครับ
อ๋อ เขียวเขียวเขียว เป็นไฟผลเสือบนไฟผลเป็นไฟผลนั่งที่โคอยู่ผล บรรยากาศยามแลงครับ
ชิมเบิงชิมเบิงเอามาให้อันน้องๆทีมงานอาโจ้มาเด้อ เอามาให้น้องๆทีมงานชิม เฮ็ดเองเนี่ยยืนทางนู้นอ่ะ
ขอบคุณ
ทางนู้น
ขอบคุณมากเลย
มาดูนะคะอ่อมเนื้อรจรินทำมา
ขอบคุณสำหรับเยี่ยนอมเนื้อนะครับ
<laughs>
คนหน้าไม่ยังเหงาเบื่อเลย
เนาะ <laughs> อ่อมเนื้อแซ่บแซ่บเด้อสาธิตเด้อ อันลิ้นไปเพิ่มเนื้อเพราะว่าถ้าสมมติว่าสิออกมาให้คนอื่นนั่นเขาไม่ได้มากินคือลิ้นจะมากินผักแต่ว่า ก็เลยเพิ่มเนื้อเข้าไปอีกเยอะอยู่
แล้วก็เลยชิมเบิ้ง
อ้าวอาจารย์วุฒินี่เฮ็ดเองไงนี่
ให้ไปชิมเบิ้ง
ผมมักเนื้อเลย
แต่ว่าเฮ็ดไว้อันแต่ มื้อเว้นนี่อ้าวสาธิตมาชิมดูก่อนเอากินเอาข้าวนี่ข้าวอ่ะ
ให้ไปชิมเบิ้ง
ชิมบ้างอาจารย์วุฒิ
สอนให้วุฒินะสอนให้วุฒินะ
นี่สอน
กินน้ำกันกับบทกาฬสินธุ์
นั่นๆเอาข้าวคำนึงแซ่บเมื่อกี้ลิ้นตักก็กินแล้วเด้ เอาเก้าอี้ โอ้ยข้าวคือเป็นอัน ไม่มาหนึ่งบ่ <laughs> ข้าวคือหอมใช่ปะ
เขาไม่หวด
เนื้อค่ะแซ่บอยู่บอกเป็นไง
เดี๋ยวสุดยอด ถามมาบ่แซ่บ
เอาไปเสียบมาเห็นมากินอีกเลย
สิมาล่วงความลับอยู่พื้นนี่พักกันไปใส่
เดี๋ยวที่ไปเนี่ย
แล้วก็ไปใส่ม้าเมื่อคืน
มันจะว่าเนี่ย
กินเดี๋ยวเมื่อล่ะที่เอาเนื้อมาเฮ็ดเจ้าฮ้อน
เดี๋ยว
มีอย่างความลับก็เบ้ามาบอกมา อย่ามาทำทาปิดบัง
ไอ้บูรู กว่า ผู้ชาย
เอาสั้นเดียวนะตายแท้ๆแล้วเสียปูเมื่อบาท
เสือคักเนาะ
นะ
เสียปูด้วยลูกพี่บอกไม่มึง โอ้ยดี ชาติลูกพี่ปูอยู่นี่บอกมา เมื่อคืนไป เที่ยวลงเรา ศรีสะเกษนะครับมันเป็น
ไม่พี่ขยับเก้าอี้ให้มาลุกขึ้นก่อน
แล้วก็ สาธิตไทยต่ำขึ้นเวทีกับพุทธกาฬสินธุ์นะครับเมื่อคืนที่โรงเหล้าศรีสะเกษนะครับเมื่อคืนครับ FC หนาแน่นมาก เล่นคอนเสิร์ตนะครับ ลองจองปะทะรามินเมื่อคืนนี้ที่โรงเหล้าศรีสะเกษมันมาก คนร้ายว่าสาธิตเมื่อคืนเนี่ย
มีใน FC ขอจับมือผม เออ
จ้าเนื้อหอม
เมื่อคืนจะมีใครไหมครับเมื่อคืนจะมี วุฒิกาฬสินธุ์เมฆอภิสิทธิ์ ซองดูฮีนะครับ
โอ้ย
แต่วุฒิกาฬสินธุ์ไม่ได้ขึ้นเวทีนะครับวุฒิศิลป์ ชงเหล้า เขาไม่ให้ขึ้น
เมาอีกบ่
<laughs> ไม่ได้เมาครับเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนก็ไม่ได้กินน้ำเขากินน้ำโคก
ยัน
ยันด้าน
ยันเจอร้านมา
อืม
ด้านมุมีอยู่เออ
นี่จะได้ฝนตกลมเลย
มันโดนเส้นแม่มันอย่างเงี้ย
คุยกับหมาแล้ววันนี้
เอาเจมไปใส่เจม เจมจีไปใส่
กลับบ้าน
เชนจังบ่อยู่แทนบ่อยู่ แซ่บ
เดี๋ยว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 
แซ่บบ่วุฒิก็ยังแซ่บบ่วุฒิ
ครับผมแซ่บครับ อร่อยมากครับ
นี่มีต้มเนื้อไปเพิ่นกินเพิ่นกินผัก
กินว่าอ้าม กินว่ากินแล้วว่าของไหมแม่ ฮะกินเขา ให้กินเขานะ ไม่น่าอยากบ่ นะครับว่าหลวงพี่ให้เศร้าเราจักเดือนก็ เดือนหนึ่งนะครับ สวัสดี
สู้
ถ้าบ่กินเราขั้นบ่เมาเป็นผู้เป็นคนอยู่ <laughs> ขั้นเมาอยากลวงในจังน้อยครับ
เป็นหนาเสียมาให้เราจะบอกความลับมา
ความลับเป็นยังไงครับ
ว่าให้พี่อาปูไปก่อนเดี๋ยวพี่ที่มารอถามดอก
เดี๋ยวบ่ก่อนรู้สาวเลย
ช่วยดีนะ สาบานเจ้านี่สาบานเจ้านี่ สาบานเจ้านี่ <laughs> กระสินหัว <laughs> เนี่ยเดี๋ยวกูจะไม่ไปนำบัดเนี่ย
กินเทให้เบิดเด้อ ก็มองมาบ้าน
ทีมงานกำลังถอดประตูตัวคนครับ
ฟังคุณมันก็ทอดปลาทู ไปเรื่องกับชิมก่อนเด้อค่ะขออนุญาตจำก่อน ทีมงานกินแล้วบัดเนี่ยกินไปรถ
กินคือเก่าละ
นี่นึกก็ล่ะทีมงาน
จวดจวด จวดจวดจวด
ผักหลาย ลิ้นมากินผัก
ไอ้ยิ้มยิ้มตัวมันใช้มันตัวมันวะ
ไปแล้วไปแล้ว
บ่บ่มีของมัน
ลงแล้วเมื่อกี้นะถือไฟ30,000 แบบ เอาลิ้นเอามาให้เบิ้งซะมีแล้วค่ะ ลิ้นกะเฮ็ดอัน ออมเนื้อตอนแรกว่าที่เฮ็ดอัน น้ำไม่โจดแล้วที่นี่มันบ่มีไปหาซื้อที่ตลาดนะคะมันบ่มี ก็เลยเฮ็ดเป็นออมเนื้อเพราะว่าลิ้นก็มักกินอยู่แล้วนะออมน่ะนะ มันมักกินผัก แล้ววันนี้ก็เอามาให้อันทั้งทีมงานเพิ่นซิมเบิงน้ำปลาร้าดาวบ้านดอนเด้อจ้าเด้อซิมเบิงแซ่บอยู่สำหรับคลิปนี้นะคะลิ้นขอฝากไปซ้ำนี่แหละค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเมียเสียปุ๊แล้วก็ช่องอื่นๆของทั้งทีมงานด้วยค่ะเด้อเป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ สู้ไปด้วยกันนะคะอาจารย์วุฒิได้กล่าวไว้คำนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ บ๊ายบาย
ครับ
สวัสดีนะ